3 มิติบุกฐานที่มั่นพลตรีณขมวยเปิดใจถึงท่าทีล่าสุด จังหวัดขอนแก่นรับทราบปัญหาแรงงานเถื่อนกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อแก้ปัญหา รัฐมนตรีอุตสาหกรรมกำชับโรงงานในมาบตาพุดเพิ่มความเข้มงวดเฝ้าระวังอุบัติเหตุพร้อมให้ซ้อมแผนเผชิญเหตุ โครงการ 1479 ปลุกพลังคนพิการ สวัสดีครับนี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิติวันนี้จันทร์ที่ 7 พฤษภาคมนะครับ คืนนี้เรายังคงติดตามความคืบหน้ามาตรการปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะการกดดันผู้ต้องหารายสำคัญ ล่าสุดร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรียืนยันนะครับว่าปปส.ได้ส่งหนังสือถึงอธิบดีกรมตำรวจพม่าให้จับกุมพลตรีณขมวยมาดำเนินคดีในประเทศไทยซึ่งก็ทำให้พลตรีณขมวยผู้บัญชาการทหารสูงสุดองค์กรกะเหรี่ยงโกลทูบอหรือ KKO เตรียมแถลงท่าทีต่อกรณีรัฐบาลไทยออกหมายจับในคดีค้ายาเสพติดและตั้งรางวัลนำจับ1 ล้านบาทในวันพฤหัสบดีที่ 10 พฤษภาคมนี้นะครับ คุณฐาปณีเอียดศรีชัยเดินทางเข้าไปตรวจสอบภายในฐานที่มั่นกองกำลังของโกลทูบอก็พบว่าปัญหานี้สร้างความกังวลใจกับชาวกะเหรี่ยงว่าจะส่งผลกระทบต่อการเจรจาหยุดยิงกับรัฐบาลพม่า ติดตามจากรายงานคุณฐาปณีครับ
ชายผู้นี้คือพลตรีณขมวย ผู้บัญชาการทหารสูงสุดองค์กรกะเหรี่ยง DKBA Go to Ball หรือ KKO ซึ่งมีหมายจับคดีค้ายาเสพติดของศาลอาญาไทย รางวัลนำจับ 1 ล้านบาท พลตรีณขมวยในชุดพักผ่อนพูดคุยกับทีมข่าว3มิติสั้นๆ ถึงคำยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด ก่อนที่เขาจะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันที่ 10 พฤษภาคม
ตักซอกจะจะแค่เลยเนี่ยที่ตักตาตักโลลอกเวทีพาเนี่ยเรียกปะสุสวยปะปะสุสวยปะตาวิพาเนี่ย
พลตรีณคำมวยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านซาซิเมียน จังหวัดเมียวดีของพม่า ตรงข้ามบ้านกอเมอไทย ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ซึ่งถือเป็นฐานที่มั่นทางทหารขององค์กรกะเหรี่ยง DKBA Go to Ball แม้วันนี้เขายังไม่เปิดเผยว่าจะดำเนินการอย่างไร หลังจากสำนักงานปปส.ของไทย ส่งหมายจับพลตรีณขมวยไปยังสำนักงานปปส.ของพม่า แต่พันเอกโกเมียวโฆษกกองกำลังทหารโกทูบอยืนยันกับข่าว3มิติว่าสาเหตุที่พลตรีณขมวยกล้าแถลงข่าวยืนยันในความบริสุทธิ์เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมเพราะเขาไม่เคยได้รับแจ้งจากทางการไทยว่าถูกออกหมายจับตั้งแต่ปี 2546 แต่ผ่านมา 10 ปีทางการไทยกลับขึ้นบัญชีพลตรีณขมวยเป็นหนึ่งใน 25 ผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ ในขณะที่พลตรีณขมวยได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองกำลังกะเหรี่ยง DKBA Go to Ball ซึ่งกำลังเจรจาหยุดยิงสร้างสันติภาพกับรัฐบาลพม่า ข่าวที่เกิดขึ้นจึงขอให้ไทยชี้แจงหลักฐานในการออกหมายจับและพร้อมให้เข้ามาตรวจสอบว่าไม่มีการค้ายาเสพติดในพื้นที่ อาชีพหลักของชาวบ้านในหมู่บ้านซาซิเมียนซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกองกำลังกะเหรี่ยง DKBA Go to Ball ก็คือการปลูกไร่ข้าวโพดหรือการทำการเกษตรนะคะอย่างชายคนนี้ก็ทำไร่ข้าวโพดเขาบอกว่ารายได้แต่ละปีเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 100,000 ถึง 200,000 บาททีเดียวค่ะโฆษกกองกำลังกะเหรี่ยงโกทูบอระบุว่ารายได้ในการบริหารงานของกองกำลังจะมาจากภาษีเงินรายได้เกษตรกรรมของชาวบ้านการให้สัมปทานที่ดินปลูกข้าวโพดและถั่วรวมถึงสัมปทานเหมืองแร่และถ่านหินซึ่งมีบริษัทของไทยมาทำธุรกิจจำนวนมากรวมถึงกองกำลังโกทูบอก็มีการตั้งบริษัทในการทำธุรกิจด้วยจึงมีรายได้ปีละหลายล้านบาท
အဝဒရဲ့ကတဲ့နာပေါ်တာတဲ့တီမောလာတဲ့လာဖကချိုရာကမဒိုင်
นายอูบูเชผู้ใหญ่บ้านซาซิเมียนยอมรับว่าข่าวการออกหมายจับพลตรีนั่งขมวยสร้างความกังวลให้ชาวบ้านที่ไม่อยากให้เกิดการสู้รบขึ้นอีกเพราะประชาชนทั้งสองฝั่งเป็นพี่น้องที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันและชาวบ้านคงยอมไม่ได้หากพลตรีนักขมวยถูกจับกุมหรือต้องเปลี่ยนตัวผู้นำเนื่องจากพลตรีนักขมวยหรือลุงหนวดเป็นผู้นำที่ช่วยเหลือพวกเขาและขณะนี้การเจรจาหยุดยิงกับรัฐบาลพม่าก็เริ่มจะเป็นผลสำเร็จพวกเขาจึงเริ่มพัฒนาทั้งสร้างโรงเรียนวัดโบสถ์และโรงพยาบาล ทหาร KKO เหล่านี้ก็กำลังได้รับการฝึกเป็นแพทย์และพยาบาลเพื่อเข้าไปประจำการในหมู่บ้านต่างๆหลังกองกำลังกะเหรี่ยง DKBA เปลี่ยนเป็นองค์กรกะเหรี่ยงโกทูบอหรือ KKO ลายโมอูและพอตพสาวกะเหรี่ยงวัย 21 ปีพูดภาษาไทยได้เพราะจบชั้นป.6 จากโรงเรียนบ้านกอโมไทยในฝั่งไทยเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่ต้องการให้เกิดการสู้รบขึ้น
ก็กลัวค่ะ กลัว ที่ไม่เข้าใจคุณลุงนะคะ ก็กลัวมากไม่อยากให้มีอะไรค่ะ อยากให้มีแบบว่า ก็ ทำงานแบบว่าพร้อมเพรียงแล้วก็อยู่ที่ประเทศของ ไม่อยากให้อะไรเจอเหมือนกันที่โลกเกิดพม่าไม่อยากให้เจอแล้วแบบนั้นนะคะ เพราะว่าบ้านเมืองของเราก็ ต่างกว่า อยากให้มันตัดอีกนะคะ
การเปิดพื้นที่ให้สื่อมวลชนไทยเข้าไปตรวจสอบถึงฐานที่มั่นของกองกำลังทหารเป็นสิ่งที่พลตรีณขมวยบอกผ่านคนใกล้ชิดว่าเขาต้องการพิสูจน์ข้อกล่าวหาเพื่อไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนส่วนจะเป็นวิธีการใดนั้นจะให้ความชัดเจนในวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ ฐปณีย์ ศรีชัยข่าว3มิติรายงาน
สำหรับองค์กรกะเหรี่ยงโกลทูบอหรือ KKO นี่เป็นหนึ่งในชนกลุ่มน้อยของรัฐกะเหรี่ยงที่อยู่ระหว่างการเจรจาหยุดยิงกับรัฐบาลพม่านะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ KNU KNPA Peace Council ได้ทำข้อตกลงหยุดยิงไปแล้วนะครับ พันเอกโกเมียวนะครับซึ่งเป็นโฆษกของกองกำลังกะเหรี่ยงโกลทูบอนะครับเปิดเผยกับข่าว3มิตินะครับว่าองค์กรกะเหรี่ยงโกลทูบอเป็นองค์กรใหม่ของชนกลุ่มน้อยกะเหรี่ยงพุทธ DKBA ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เองเพื่อเป็นฝ่ายการเมืองในการบริหารงานมีนายมานโรเบิร์ตสันเป็นประธาน KKO โดยพลตรีณขโมยเป็นผู้บัญชาการกองกำลังโกลทูบอหรือ DKBA Army ดูแลประชาชนกว่า 10,000 คนในพื้นที่ตั้งแต่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีอำเภออุ้มผางจังหวัดตากและอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับเดิมทีกองกำลังกะเหรี่ยง DKBA แยกตัวมาจากกะเหรี่ยงคริส KNU ก่อนที่นายพลหม่องชิตตูนะครับจะแยกตัวไปร่วมมือกับรัฐบาลพม่าเป็นกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ BGF และมีฝ่ายการเมืองเรียกว่า KBF นะครับ ขณะที่ KNU เองก็มีฝ่ายการเมืองของตัวเองเรียกว่า KNLA ได้ตกลงหยุดยิงกับรัฐบาลพม่าไปแล้วเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ขณะที่องค์กรกะเหรี่ยงโกลทูบอเจรจาไปแล้ว3ครั้งเหลือครั้งสุดท้ายที่ตกลงเรื่องเขตพื้นที่ปกครองเท่านั้นก็จะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกับรัฐบาลพม่า พักสักครู่กลับมาช่วงหน้ามาดูความคืบหน้าปัญหาในมาบตาพุดนะครับและเราติดตามความคืบหน้าปัญหาแรงงานเถื่อนที่ขอนแก่นครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมลงตรวจโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับพร้อมกับย้ำให้โรงงานทุกแห่งเพิ่มความเข้มงวด ไม่ให้มีสารเคมีรั่วไหลออกมาอีกรวมทั้งต้องเตรียมแผนรับมือเผชิญเหตุและอพยพประชาชนให้ทันเหตุการณ์ถ้ามีเหตุฉุกเฉินขึ้น หม่อมราชวงศ์พงษ์สวัสดิ์สวัสดิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมตรวจสอบจุดที่สารเคมีรั่วไหลในบริษัทอดิตยาเบอร์ล่าเคมีคอลจำกัดในนิคมอุตสาหกรรมเหมราชตะวันออกจังหวัดระยองนะครับโดยเข้าตรวจสอบส่วนผลิตกรดไฮโดรคลอริกและไฮโปคลอไรต์ที่รั่วไหลออกมาเมื่อวานนี้ ผู้บริหารโรงงานชี้แจงว่าบริษัทกำลังลดการผลิตกรดเกลือและโซดาไฟแต่ในระหว่างพนักงานปิดวาล์วหยุดการผลิตตามปกติกลับมีสารเคมีดังกล่าวนี้ส่งกลิ่นรั่วไหลออกมาแต่ขณะนี้ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้แล้วนะครับ หม่อมราชวงศ์พงษ์สวัสดิ์ยังเปิดเผยนะครับว่าได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ได้คำตอบภายใน 5 วันและกำชับทุกโรงงานเพิ่มความเข้มงวดระมัดระวังไม่ให้มีสารเคมีรั่วไหลอีกถ้าไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับก็จะมีบทลงโทษถึงขั้นปิดโรงงานทันทีนอกจากนี้ ทั้งนิคมอุตสาหกรรมและโรงงานทุกแห่งต้องเตรียมแผนอพยพประชาชนให้มีประสิทธิภาพกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นส่วนเหตุระเบิดในบริษัท BST Elastomers เมื่อ 2 วันก่อนขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบสาเหตุและการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้สั่งให้บริษัท BST Elastomers และกรุงเทพซินเทติกหยุดการผลิตยางสังเคราะห์จนกว่าจะตรวจสอบได้ข้อสรุปครับนอกจากนี้ก็ยังสั่งให้โรงงานใกล้เคียงอีก 6 แห่งที่ได้รับผลกระทบจากเหตุไฟไหม้ให้ระงับการประกอบกิจการชั่วคราวเพื่อตรวจสอบว่าได้รับผลกระทบเสียหายรุนแรงจากเหตุระเบิดดังกล่าวหรือไม่ กาสามมิติยังคงติดตามปัญหาแรงงานต่างด้าวชาวพม่าที่ลักลอบเข้ามาทำงานในจังหวัดขอนแก่นนะครับและจากการส่งทีมงานเข้าไปตรวจสอบมูลเหตุที่ยอมเข้ามาแบบผิดกฎหมายก็ได้ความการส่งทีมงานเข้าไปตรวจสอบมูลเหตุที่ยอมเข้ามาแบบผิดกฎหมายก็ได้ความครับว่าแรงงานเหล่านี้คิดว่าตัวเองเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วติดตามกับคุณสุภโชคโอภาสกุลครับ
จากปัญหาการร้องเรียนของสถานประกอบการหลายแห่งในจังหวัดขอนแก่นที่ใช้แรงงานต่างด้าวชาวพม่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายกลับกลายเป็นผู้เสียเปรียบในเชิงธุรกิจเพราะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายจำนวนมากและกินระยะเวลานานกว่าจะได้คนมาทำงาน ขณะที่โรงงานอุตสาหกรรมและไซต์งานก่อสร้างบางแห่งเลือกใช้แรงงานผิดกฎหมายแต่กลายเป็นความได้เปรียบเพราะทำให้ต้นทุนต่ำลงอย่างน้อย3เท่า ข่าว3มิติได้ส่งทีมงานซึ่งสามารถพูดภาษาพม่าได้เข้าไปสอบถามชีวิตความเป็นอยู่พบว่าค่าแรงที่ได้รับต่อคนต่อกะหรือ 12 ชั่วโมงเป็นเงินเพียง234 บาทเท่านั้นแตกต่างจากค่าแรงของผู้ที่เข้ามาอย่างถูกต้องจะอยู่ที่364 บาทต่อกะ ที่น่าสนใจคือแรงงานเหล่านี้เข้าใจว่าตัวเองเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนื่องจากมีการลงทะเบียนและตรวจร่างกายเหมือนขั้นตอนของทางการพร้อมสวัสดิการให้ที่พักอาศัยอย่างสะดวกสบาย จากการสอบถามแรงงานชาวพม่าที่ทำงานในจังหวัดขอนแก่นยอมรับว่ากระบวนการกว่าจะได้รับคัดเลือกเข้ามาในประเทศไทยค่อนข้างยากบางคนเสียเงินและเสียเวลาไปมากแต่สุดท้ายกลับไม่ได้รับอนุญาตให้ทำงานนี่จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ชาวพม่ายอมเสี่ยงลักลอบเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
เสียค่าพาสปอร์ต ค่าพาสปอร์ต 7,500แล้วก็ค่าอะไรอะไรอะไรอีก ต้องเสียเวลา2-3 เดือนค่ะ ไม่ถูกต้องออกมาเดิน ทางมาแป๊บเดียว2-3 วันก็ถึงแล้ว
ถูกต้องกับไม่ถูกต้องเนี่ยทำไมคนถึงเลือกไม่ถูกต้อง ทางนู้นนะคนทางนี้นะครับ
ทำพาสปอร์ตมันช้าค่ะ ช้าแล้วก็มันอย่ามาเร็วๆก็มันไม่ต้องทำพาสปอร์ต
แม้ขณะนี้จะยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบโรงงานที่มีพฤติกรรมนำแรงงานผิดกฎหมายมาทำงานแต่ทางจังหวัดขอนแก่นกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อดำเนินการเต็มรูปแบบแล้วเบื้องต้นผู้ที่นำคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายมีโทษจำคุกไม่เกิน10 ปีและปรับไม่เกิน 100,000 บาทหากให้ที่พักพิงช่วยเหลือซ่อนเร้นมีโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีและปรับไม่เกิน 50,000 บาท จากข้อมูลเชิงลึกพบว่าโรงงานบางแห่งมีคนงานผิดกฎหมายเกือบ 2,000 คนทางจังหวัดจึงต้องเร่งตรวจสอบหลักฐานและดำเนินการต่อไป สุภโชคโอภาสกุลข่าว3มิติรายงาน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้ามารู้จักกับโครงการปลุกพลังคนพิการนะครับในชื่อโครงการว่า 1479 ปลุกพลังคนพิการจากบูรพาสู่อีสานครับ มีการสำรวจจำนวนคนพิการเมื่อไม่นานมานี้นะครับจากสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่ามีคนพิการอยู่ในประเทศของเราประมาณ2 ล้านคนซึ่งในจำนวนนี้มีเพียงไม่ถึง1 ใน 3นะครับที่มีอาชีพ ผู้พิการกลุ่มหนึ่งก็มองว่าปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือการขาดความเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตนเอง ล่าสุดจึงได้จัดกิจกรรมขึ้นมาเพื่อรณรงค์ให้เห็นถึงความสามารถของผู้พิการที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นไปไม่ได้ติดตามจากรายงานคุณปัทมพรบึงสว่างครับ
น้องบี้นำทีมเพื่อนเด็กพิเศษออกมาแสดงความสามารถ หลังตั้งใจฝึกซ้อมมานาน เพราะฝันว่าอยากมีโอกาสได้พบคุณบี้เดอะสตาร์และอยากให้มีคนยอมรับว่าเก่งเหมือนบี้ แต่ที่มากไปกว่านั้นคือต้องการออกมาเต้นเพื่อสร้างกำลังใจให้ผู้พิการคนอื่น โดยเฉพาะรุ่นพี่ที่กำลังจะออกไปปั่นรถวีลแชร์เป็นระยะทางถึง 1,479 กิโลเมตร ในโครงการ 1479 ปลุกพลังคนพิการจากบุรพาสู่อีสาน โดยเริ่มต้นจากที่นี่มูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการในจังหวัดชลบุรี ไปสู่ที่จังหวัดหนองคาย ปลายทางที่จะสร้างโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่อีกแห่ง เพื่อเป็นศูนย์ความรู้ให้คนพิการในภูมิภาคอาเซียน
สิ่งที่เราทำวันนี้คือเราต้องการบอกสังคมว่าเรามีตัวตน และในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยากจะให้ผู้คนในสังคมเนี่ยออกมาต้อนรับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าสังคมพร้อมที่จะรับคนพิการ
ระหว่างทางคนพิการประมาณ 80 คนจะใช้วีลแชร์หรือเดินและวิ่ง ผ่านทั้งหมด 19 จังหวัด ซึ่งจะมีจุดแวะรณรงค์รวม 39 จุดตามหน่วยงานราชการ เพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้พิการมากขึ้น และแต่ละที่ยังจะมีเพื่อนผู้พิการมารอต้อนรับ เพื่อจะได้ร่วมกันปลุกพลังและแบ่งปันความรู้ด้านสิทธิของผู้พิการ โดยเฉพาะให้การแนะแนวอาชีพและจัดหางานให้ หนึ่งในผู้ร่วมขบวนคือนักปั่นวีลแชร์เรซซิ่งผู้นี้ ซึ่งปกติเขาเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว เขาบอกว่าตั้งใจอย่างเต็มที่เพราะอยากทำเพื่อเพื่อนผู้พิการด้วยกัน
เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ไม่มีโอกาสที่จะออกมาสังคม คือพอเรามีโอกาสแล้วเราก็อยากจะไป กระตุ้นเชิญชวนให้คนอื่นเขาจะได้มีโอกาสเหมือนเราครับ
ขณะที่นักปั่นหญิงรายนี้จากจำนวน2คนในขบวนบอกว่า ตนเองมีโอกาสในการศึกษาที่มูลนิธิพระมหาไถ่ เมื่อเรียนจบก็จะทำงานตอบแทนสังคม จึงอยากช่วยรณรงค์ให้ผู้พิการรายอื่นออกสู่สังคมมากขึ้น
ออกมานะคะ อย่ากลัว อย่ามองโลกแคบเกิน มันกว้างกว่าที่เราคิด และโอกาสที่สังคมเขามอบให้ มันมีเยอะกว่าที่คุณคิด
นอกจากนี้ยังมีน้องๆเด็กพิเศษที่แม้จะมีปัญหาด้านสุขภาพ แต่ก็ใจสู้ที่จะร่วมเดินในขบวนด้วย
100% ครับ
100%เต็มเลยสู้ไหม
ครับ สู้ครับ
สำหรับผู้สนใจร่วมสนับสนุนโครงการสร้างโอกาสสร้างอาชีพให้ผู้พิการ หรือผู้พิการที่ต้องการสอบถามข้อมูล สามารถโทรได้ที่สายด่วน 1479 ตลอด 24 ชั่วโมง
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ของเหล่านักปั่นวีลแชร์นะคะพวกเขาตั้งใจไว้ว่าจะใช้เวลาทั้งหมด 49 วันเพื่อไปให้ถึงจุดหมายที่จังหวัดหนองคายในวันเสาร์ที่ 23 มิถุนายนนี้ค่ะ ปัทมาพรบึงสว่างข่าว3มิติรายงาน
ติดตามประเด็นข่าวอื่นที่เกิดขึ้นรอบวันครับ นายฟรองซัวออนลองวัย 57 ปีจากพรรคสังคมนิยมกลายเป็นผู้สมัครจากพรรคฝ่ายซ้ายคนแรกที่ก้าวขึ้นนั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีฝรั่งเศสในรอบ 17 ปี หลังคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งรอบที่ 2 ตามความคาดหมาย นายออลองประกาศจะเปิดการเจรจาเพื่อแก้ไขสนธิสัญญาว่าด้วยการลดงบประมาณขาดดุลของชาติสมาชิก EU เป็นสิ่งแรกหลังเข้ารับตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตลาดสดพิชัยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีสำรวจราคาสินค้าอุปโภคบริโภคพบว่าไข่ไก่มีราคาแพงตามกลไกตลาดรวมถึงสภาพอากาศที่ร้อนทำให้ไก่ออกไข่น้อยด้านปลัดกระทรวงพาณิชย์เตรียมตั้งศูนย์ปฏิบัติการดูแลค่าครองชีพเพื่อรับมือปัญหาข้าวของแพงเน้นหาทางช่วยลดภาระต้นทุนของผู้ผลิตและเพิ่มทางเลือกให้ประชาชน ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีสั่งการให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชออกมาเปิดเผยข้อมูลว่ามีการส่งสวยเดือนละ1 ล้านบาทหากพบว่ามีความผิดจะลงโทษตามกฎหมายและเตรียมจัดระเบียบเรือนจำครั้งใหญ่พร้อมกำชับตำรวจให้ทำงานด้วยความระมัดระวังไม่ก้าวก่ายการทำหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ กระเช้าที่ใช้ขึ้นไปติดป้ายโฆษณาอาคารใบหยก2หักทำให้คนงานที่อยู่ในกระเช้าตกลงมาเสียชีวิต3คนบาดเจ็บ2คนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเกิดจากคานที่ใช้ห้อยกระเช้ารับน้ำหนักไม่ไหว ด้านตึกใบหยกซึ่งเป็นเจ้าของอาคารชี้แจงว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นส่วนงานของผู้รับเหมาติดตั้งโฆษณาภายนอกและทางอาคารใบหยกได้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นทันทีสำหรับผู้ได้รับบาดเจ็บพร้อมนำตัวส่งโรงพยาบาล กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประกาศพื้นที่ภัยพิบัติฉุกเฉินจากภัยแล้งใน 51 จังหวัด 508 อำเภอพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายแล้วกว่า 700,000 ไร่โดยเป็นภัยแล้งระดับรุนแรง 46 จังหวัด ตัวแทนเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งรายย่อย 9 จังหวัดภาคใต้ประกาศรวมตัวปิดถนนบริเวณเชิงสะพานติณสูลานนท์ในวันพรุ่งนี้หลังจากข้อเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือด้วยการเปิดโครงการรับจำนำกุ้งยังไม่มีความชัดเจน ข่าว3มิติคืนนี้ลากันด้วยข่าวกลุ่มนักเรียนชายในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่มณฑลเจียงซีประเทศจีนนะครับที่โกนศีรษะเพื่อแสดงออกถึงความรักของพวกเขาที่มีต่อหยวนหยูเหมยเป็นเพื่อนนักศึกษาหญิงนะครับซึ่งป่วยเป็นลิวคีเมีย หยวนในวัย 24 ปีเธอเป็นนักศึกษาหญิงที่มีอายุมากที่สุดในชั้นนะครับทุกคนก็เรียกเธอว่าพี่สาวใหญ่เพราะว่าให้ความช่วยเหลือเพื่อนๆอยู่เสมอ3 ปีที่ผ่านมานั้นเธอทำงานหาเงินเรียนเองดูแลทางบ้านจนกระทั่งหมอตรวจพบว่าเธอเป็นลิวคีเมียเมื่อวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาเพื่อนนักศึกษาก็ร่วมกันทำกิจกรรมนี้เพื่อดึงความสนใจของสื่อมวลชนล่าสุดมีผู้ร่วมบริจาคช่วยเหลือเธอไปแล้วนะครับ 300,000 หยวน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ